อยากให้นักลงทุนทุกท่านให้ทราบว่าคลิปวันนี้นะครับมันจะไปใช้นะครับก็คือในช่วงของวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด สิงหานะครับแล้วก็ หนึ่ง สอง สาม กันยายนก็คือจันทร์ถึงศุกร์ไปเลยนะครับโอเค เรามาเริ่มต้นกันนะครับ ก็ จากการพยากรณ์แนวโน้มทองคำเนี่ยนะครับเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยนะครับมันก็เป็นไปตามคาดการณ์เอาไว้นะครับหลายอย่างที่ทุกท่านติดตามกันมาตลอดเนี่ยก็คงทราบแล้วว่ามันก็เข้าไปตามแผนที่ผมให้ไว้ทุกประการเลยนะครับ เทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยมันทำงานนะครับแต่ว่ามันย่อตัวลงมาเนี่ยยังไม่หลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ แน่นอนครับว่าทองคำเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางได้นะครับก็ดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับซึ่ง แน่นอนครับมันก็ขึ้นตามหลักของเทคนิคอลกราฟแล้วก็มีปัจจัยข่าวในเรื่องของ คิว อี แล้วก็เรื่องของดอกเบี้ยเข้ามาด้วยนะครับทำให้ทองคำเนี่ยมันก็มุ่งหน้านะครับขึ้นไปเนี่ยเพื่อจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะยาวให้ได้ตามที่ผมได้เกริ่นเอาไว้เมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับทองคำก็ขึ้นไปนะครับแล้วก็สามารถขึ้นไปปิดตลาดเนี่ยนะครับได้สูงสุดเนี่ยที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า เหรียญนะครับพร้อมค่าเงินบาทเนี่ยที่ระดับราคา สามสิบสองจุดห้าสี่ บาทต่อดอลลาร์นะครับ อาทิตย์นี้ครับจะเอายังไงต่อดีนะครับแนวโน้มทองคำออกมาในลักษณะนี้นะครับผมเชื่อว่าทั้งชาวเหวเนี่ยก็คงมีการตั้งคำถามว่าจะแก้ไขพอร์ตอย่างไรทองคำจะย่อตัวลงได้อีกไหมนะครับส่วนชาวดอยเองครับก็ลุ้นให้ทองคำเนี่ยขึ้นต่อนะครับเพราะว่าให้ทองคำเนี่ยมันเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะยาวให้ได้นะครับผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยยังมีการติดดอยเนี่ยสูงกว่า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญจนถึง หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญเลยด้วยซ้ำนะครับ เอ่อมีคำถามกันเข้ามาเยอะนะครับเดี๋ยวผมตอบกันให้แบบชัดๆกันไปเลยครับว่าอาทิตย์นี้นะครับจะเอายังไง วางแผนในพอร์ตแบบไหนดีนะครับถึงจะถูกต้องแล้วก็ดีที่สุดเท่าที่ผมจะแนะนำให้ได้แล้วกันนะครับ เอ่อ เริ่มเลยแล้วกันนะครับคำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับของวันที่ สามสิบ สิงหา ถึง สาม กันยายน หกสี่ นะครับจะมีแผนการเล่นดังนี้ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ปัจจุบันนะครับให้นักลงทุนทองคำทุกท่านทราบก่อนนะครับว่าตอนนี้ทองคำเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลาง แต่ว่ายังเป็นเทรนขาลงระยะยาวอยู่นะครับ และที่นักลงทุนครับจะต้องทราบเลยก็คือว่า จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางนะครับปัจจุบันนะครับมีการย้ายตำแหน่งเกิดขึ้นแล้วนะครับจากเดิมครับอยู่ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ ปัจจุบันครับย้ายตำแหน่งครับมารออยู่ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญ ส่วนในจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาวนะครับก็ยังอยู่ที่ตำแหน่งเดิมครับคือที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญ ข้อที่สองครับ ในเมื่ออาทิตย์นี้ครับออกมาทรงนี้นะครับทำให้เราทราบกรอบทองคำได้ว่ากรอบทองคำเนี่ยจะวิ่งอยู่ในกรอบราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญนะครับซึ่งต้องมาวัดใจกันในอาทิตย์นี้ ถ้าเกิดทองคำครับทะลุ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญขึ้นไปได้ จะเกิดแรงซื้อสองแรงก็คือทั้งระยะกลางบวกยาวนะครับทำให้ทองคำขึ้นต่อเนี่ยได้ถึงระดับราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า เหรียญ จะพูดว่าทองคำขึ้นเป็นสองแรงก็ไม่ได้นะครับเพราะถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันทะลุ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญขึ้นไปได้เนี่ยนอกจากเทรนขาขึ้นระยะกลางทำงานแล้ว ระยะยาวทำงานด้วย ลืมไปไหมครับ ว่าปัจจุบันเนี่ย ระยะยาวใหญ่เนี่ยก็เป็นขาขึ้นอยู่จำได้ไหม เกิดแรงขึ้นสามแรงแบบนี้ครับ ผมเคยพูดบ่อยๆว่ามันจะกลายเป็นขาขึ้นสมบูรณ์ทันทีฉะนั้นแล้ว พีคที่สุดในอาทิตย์นี้ครับก็คือด่าน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันทะลุขึ้นไปได้หรือปิดตลาดสูงกว่าราคา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญได้เมื่อไหร่วันใดวันหนึ่งของอาทิตย์นี้นะครับทองคำจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นสมบูรณ์ทันที แต่กลับกันครับ ถ้าเกิดเกมมันพลิกนะ ทองคำเนี่ยมันย่อตัวลงมาเนี่ยหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญได้นะครับ อันเนี้ยทองคำเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะลงต่อแบบกู่ไม่กลับเช่นเดียวกันนะครับมีโอกาสที่จะลงไปถึงระดับราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญได้เลยนะครับ ข้อสามครับ ชาวคำถามนะครับชาวเหวจะแก้พอร์ตอย่างไรดีนะครับผมตอบให้แบบนี้นะว่าชาวเหวครับ ต้องเริ่มต้นจากการที่ว่าตอนนี้นะ ให้หยุดเปิดออเดอร์ sell หรือเปิดออเดอร์ขายก่อนนะครับตอนนี้ ให้หยุดเลยนะครับอย่าเปิดออเดอร์ sell แล้วนะครับให้หยุดเฉยๆก่อนนะครับ หลังจากนั้นครับ ให้รอทองคำเนี่ยนะครับย่อตัวลงมาที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสิบ หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เหรียญครับค่อยๆทยอยซื้อ buy นะครับติดพอร์ตเอาไว้นะครับเพื่อกันพอร์ตแตกเอาไว้นิดนึง อย่างน้อยๆหนึ่งในสามหรือว่าครึ่งหนึ่งของพอร์ตก็ยังดีนะครับถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เหรียญลงไปได้อันนี้ปล่อยไหลลงไปเลยนะครับแล้วก็ไปทยอยปิดกำไรฝั่ง sell หรือฝั่งขายที่ติดเอาไว้เนี่ยครับทยอยปิดกำไรออกมาก่อนละกันนะครับ แล้วก็สำคัญครับถ้าหลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดเก้าสอง ลงไปได้เนี่ยนะครับก็อย่าไปซื้อ buy เพิ่มนะครับให้รอจังหวะก่อนนะครับถ้ามีอะไรเปลี่ยนไปยังไงเนี่ยเดี๋ยววันพุธกับวันพฤหัสเนี่ยผมจะเข้ามาแนะนำอีกทีหนึ่ง ทีนี้ พอมันเอ่อพอเราทยอยปิดนะครับฝั่งขาย sell ออกมาได้แล้วเนี่ยนะครับก็คือออกให้ได้มากที่สุดนะครับ ต้องสังเกตดีๆว่าทองคำเนี่ยมันหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญไหม ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันยังไม่หลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญนะครับแปลว่าทองคำเนี่ยยังมีโอกาสที่จะดีตัวเนี่ยกลับขึ้นไปที่เดิมได้นะครับที่ซื้อ buy มาก่อนหน้านี้หรือจะซื้อ buy เพิ่มก็ได้นะครับถ้าเกิดยังไม่หลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดแปดห้า แต่ ถ้าหลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดแปดห้า ลงมาเมื่อไหร่นะครับ ท่านอาจจำเป็นต้องเปิด sell เพิ่ม เข้าไปอีกนะครับเพื่อไปกัน เจ้าไม้ buy สามไม้แรกที่ผมให้ไว้เมื่อกี้นะครับต้องประคองพอร์ตแบบนี้ไปก่อนนะครับ โอเค ทีนี้มาดูข้อสี่นะครับ สรุปแนวโน้มทองคำเบื้องต้นก่อนนะครับว่า ถ้าเกิดเล่นตามเทรนนะครับก็คือมันเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยนะครับ รอทองคำย่อลงมานะครับแล้วเปิดซื้อ buy อย่างเดียวนะครับตราบใดที่ทองคำเนี่ยยังยืนเหนือ หนึ่งเจ็ดแปดห้า ได้อยู่นะครับไม่ต้องกลัวยังไงเนี่ยทองคำยังขึ้นต่อแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครจะเล่นตามเทรนขาลงระยะยาวนะครับนั่นแปลว่าท่านยังสามารถที่จะเปิดขาย sell ได้อยู่นะครับแต่มีจุด Stop loss หรือจุดตัดขาดทุนเนี่ยที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญถ้าเกิดมันทะลุขึ้นไปได้นะครับตรงนั้นอ่ะค่อยยอมแพ้ แต่โดยส่วนตัวแล้วในอาทิตย์นี้นะครับ อาจารย์เติ้งครับกลับมองแบบนี้ว่า รอบแรกเนี่ยทองคำเนี่ยน่าจะยังไม่ผ่านด่าน หนึ่งแปดสามศูนย์ หรือยังไม่น่าจะปิดตลาด สูงกว่า หนึ่งแปดสามศูนย์ ได้นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะมีการย่อตัวลงมาก่อนนะครับอาศัยจังหวะเนี้ยเล่นกำไรฝั่งขายหรือปิดกำไรฝั่งขายเซลล์ลงมาก่อนก็ได้นะครับ แต่ ถ้าเกิดมันทะลุ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญขึ้นไปได้เนี่ยนะครับก็แค่กลับหน้าเล่นเป็นฝั่งเปิดซื้อบายตามขึ้นไปอันเนี้ยก็ไม่เสียหายอะไรนะครับถ้าเกิดเราจะเล่นตามแผนนี้ แผนการซื้อขายทองคำแบบ Gold Spot หรือแบบ ยู เอส ดี ต่อออนนะครับก็จะมีดังนี้นะครับ เอาภาพรวมก่อน กรอบทองคำเนี่ยนะครับมันจะวิ่งในกรอบราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญนะครับทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับวิ่งกันต่อข้างนั้นทันทีนะครับ สำหรับท่านที่รอเปิดซื้อบายรอบใหม่เพื่อเก็งกำไรขาขึ้นนะครับหรือว่าติดดอยอยู่ตอนนี้นะครับเล่นตามแผนนี้นะ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ถ้าพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับเปิดตลาดมาตอนเช้าทองคำเนี่ยมันทะลุราคา หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญขึ้นไปได้ เปิดซื้อตามไปก่อนเลยครับ เพราะว่ามันจะขึ้นไปทดสอบการเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาวเนี่ยรอบแรกเนี่ยที่ด่าน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญซึ่งผมเนี่ยได้บอกเอาไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับว่าทองคำเนี่ยมันจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะยาว ฉะนั้นแล้วครับถ้าเกิดเปิดตลาดมาวันจันทร์ทะลุ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญขึ้นไปได้ยังไงเนี่ยกรอบกำไรที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญเนี่ยท่านทำกำไรตรงนี้ได้ไม่ยากนะครับ ข้อที่สองครับ แต่ถ้าเกิดเปิดตลาดมาครับทองคำเนี่ยย่อตัวลงมาก่อนนะครับให้ไปรอดักซื้อบายนะครับที่ราคาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เหรียญครับทั้งสามนี้ทั้งสามไม้นี้นะครับก็เป็นจุดเด้ง rebound ครับท่านค่อยๆเก็บซื้อไปได้เรื่อยๆนะครับก็กำไรเมื่อไหร่ก็ปิดไปเลยนะครับท่านไม่ต้องถือนานนะครับเพราะมันเป็นแค่จุดเด้ง rebound เฉยๆข้อสามครับ จากข้อหนึ่งเมื่อกี้นะครับถ้าเกิดทองคำเนี่ยนะครับมันทะลุราคา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญขึ้นไปได้ ก็เปิดซื้อตามขึ้นไปอีกได้เลยนะครับหรือว่าตั้งเปิดซื้อ buy stop รอที่ หนึ่งแปดสามศูนย์ ก็ได้ ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญ ข้อที่สี่ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า เหรียญทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญ ข้อที่ เดี๋ยวนะ ข้อที่ห้าใช่ไหม ตั้งเปิดซื้อ buy stop นะครับอ๋อเดี๋ยวผมมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่นะครับแป๊บหนึ่ง ผมทวนอย่างนี้นะถ้าเกิดทองคำทะลุ หนึ่งแปดสามศูนย์ไปปิดที่หนึ่งแปดสามแปดถึงหนึ่งแปดสี่ศูนย์ ถ้าเกิดทองคำทะลุหนึ่งแปดสามห้า ไปปิดกำไรที่หนึ่งแปดสี่ศูนย์ถึงหนึ่งแปดสี่สาม ถ้าเกิดทองคำทะลุหนึ่งแปดสี่สอง ให้ไปปิดกำไรที่หนึ่งแปดสี่แปดถึงหนึ่งแปดห้าศูนย์นะครับนี่คือสรุปแบบนี้นะแล้วก็ข้อหกข้อสุดท้ายครับผมขีดเส้นตายให้กับชาวดอยนะครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญนะครับ ตราบใดที่ทองคำเนี่ยยังยืนเหนือราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญได้อยู่นะครับ ทองคำเนี่ยยังขึ้นต่อเนื่องได้อยู่นะครับแล้วก็มันก็คงจะไปทดสอบด่านหนึ่งแปดสามศูนย์ทะลุหนึ่งแปดสามศูนย์ขึ้นไปได้ครับ หรือปิดตลาดสูงกว่าหนึ่งแปดสามศูนย์ได้ไม่ว่าวันใดวันหนึ่งนะครับของอาทิตย์หน้านี้นะครับก็จะเป็นการ confirm ว่าทองคำเนี่ยเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับโอเคจบในส่วนของท่านที่เก็งกำไรขาขึ้นหรือรอเปิดซื้อ buy นะครับ มาดูในส่วนของท่านที่รอเปิดขาย sell รอบใหม่กันบ้างนะครับเพื่อเก็งกำไรขาลงนะครับ เอ่อข้อที่หนึ่งเลยนะครับสำหรับชาวเหวนะครับท่านต้องลุ้นก่อนว่าอย่าให้ทองคำเนี่ยมันทะลุ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญขึ้นไปได้ หรือว่าปิดตลาดสูงกว่าราคา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญนะครับเพราะถ้าเกิดมันทำได้จริง นะครับ ก็ คงเป็นอวสานของชาวเหวเลยนะครับถ้าเกิดทะลุ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญขึ้นไปได้แต่ ถ้าเกิดอาทิตย์นี้ยังทำไม่ได้นะครับท่านจะได้เห็นน้ำตกสีแดงครั้งใหญ่ อีกครั้งหนึ่งนะครับโอกาสที่ทองคำเนี่ยมันจะล่วงลงเนี่ยกลับไปที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญเนี่ยยังมีให้เห็นอีกครั้งหนึ่ง ข้อที่สองครับ ตั้งเปิดขาย stop นะครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ เหรียญครับหลุดลงไปได้นะครับก็ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้า เหรียญ ข้อที่สามครับ ตั้งเปิดขาย stop ครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้า เหรียญครับหลุดลงไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสาม เหรียญ ข้อที่สี่นะครับ ตั้งเปิดขาย stop ครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสาม หลุดลงไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญ ข้อที่ห้าครับ ตั้งเปิดขาย stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญนะครับหลุดลงไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพัน เจ็ดร้อยแปดสิบแปด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญ ข้อที่ หก ครับ ไม้สุดท้ายนะครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับ ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญครับ หลุดลงไปได้นะครับ ก็ทองคำเนี่ยน่าจะลงไปลึกพอสมควรนะครับ ไปรอปิดกันไว้ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ เหรียญเนี่ยได้ไม่ยากนะครับ ข้อที่ เจ็ด ขีดเส้นตายนะครับให้กับชาวเหวนะครับ จุดชี้เป็นชี้ตายของชาวเหวครับ อยู่ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญนะครับ ผมบอกไปแล้วว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันยังไม่สามารถปิดตลาดสูงกว่า หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญได้ ชาวเหวยังรอดอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดปิดตลาดสูงกว่า หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญได้เมื่อไหร่นะครับ เป็นอวสานของชาวเหวทันทีนะครับ เพราะทองคำเนี่ยมันเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นสมบูรณ์และ มันอาจจะมีจังหวะย่อลงตามธรรมเนียมสักครั้งหนึ่ง แล้วข้อทีนี้เนี่ยน่าจะวิ่งขึ้นไปเนี่ยถึงระดับราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญเลยได้ไม่ยากนะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าอาทิตย์หน้านี้จะเป็นไปตามแผนที่วางไว้ให้หรือไม่อย่างไรนะครับ ผมหมายเหตุเพิ่มเติมเอาไว้ให้นิดนึงนะครับว่ามีด่านที่น่าสนใจอยู่ด่านหนึ่งก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยสี่ เหรียญนะครับ หนึ่งแปดศูนย์สี่ คือด่านนี้มันเป็นด่านที่สำคัญทั้งชาวเหวแล้วก็ชาวดอยนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันแปดร้อยสี่ เหรียญลงมาได้เนี่ย ชาวดอยเองก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับในการเข้าซื้อออกไม้ให้น้อยลงนิดนึง เพราะจุดนี้เนี่ยมันเป็นจุดสตาร์ทของขาลงนะครับ แต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันย่อตัวลงมาเนี่ยหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยสี่ เหรียญลงมาได้ แล้วมันดีดกลับขึ้นไปเหนือ หนึ่งพันแปดร้อยสี่ เหรียญอีกครั้งหนึ่ง ไอ้เจ้า หนึ่งพันแปดร้อยสี่ เหรียญเนี่ยมันก็จะเป็นจุดสตาร์ทใหม่ของขาขึ้นอีกรอบหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นแล้วนี่เป็นหมายเหตุเพิ่มเติมเอาไว้ให้นะครับ โอเค ก็สรุปคำแนะนำวันนี้นะครับ ก็คงต้องบอกก่อนว่าถ้าเล่นกันตามเทรนด์จริงๆนะครับ คงต้องยึดเทรนขาขึ้นระยะกลางเอาไว้ก่อนนะครับ ย่อลงมาแล้วก็ทยอยเข้าซื้อไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งถ้าเกิดผ่านด่าน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญได้เนี่ยนะครับ ก็ชัวร์และทองคำขึ้นต่อเป็นขาขึ้นสมบูรณ์ แต่ถ้าเกิดเอาความเห็นส่วนตัวของผม ผมเลือกยืนข้างฝั่งเปิดขาย sell ในอาทิตย์นี้ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าคาดการณ์ว่ารอบแรกเนี่ยน่าจะยังไม่ผ่าน หนึ่งแปดส สามสิบ ก็ น่าจะย่อตัวลงมาได้ก่อนนะครับแต่ ถ้าเกิดมันทะลุ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญขึ้นไปได้ ก็ไม่มีอะไรเสียหายครับที่ท่านจะกลับหน้าเล่นเปิดซื้อหรือเปิดเล่นฝั่งซื้อแทนนะครับแล้วก็ stop loss ฝั่ง sell ไปนะครับก็คงไม่เสียหายอะไรมากนะครับแต่อย่างตอนนี้เวลานี้เนี่ยนะครับที่ แนะนำตอนนี้เนี่ยทองคำเนี่ยมันยังอยู่ต่ำกว่า หนึ่งแปดสามศูนย์ ฉะนั้นเนี่ยผมยังเทใจว่าทองคำเนี่ยน่าจะมีโอกาสย่อตัวลงก่อนสักครั้งหนึ่งนะครับ โอเค เอ่อ อาทิตย์นี้นะครับผมคงต้อง ยกหน้าที่ให้เป็นหน้าที่ของนักลงทุนเองละกันนะครับว่าจะเลือกข้างไหนระหว่างเทคนิคกราฟที่ถูกต้องทั้งหมดที่ผมบอกมาเมื่อกี้ หรือจะแค่เอาความเห็นส่วนตัวของผมที่ผมเลือกยืนข้างฝั่งเปิดขาย sell นะครับอันนี้ท่านต้องตัดสินใจเองละกันนะครับก็คงจบแค่นี้นะครับสำหรับอาทิตย์นี้วันนี้กินเวลาเยอะพอสมควรเลยนะครับก็เพิ่มเติมให้กับนักลงทุนทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับว่ามีแผนการเล่นดังนี้นะ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับคนซื้อขายทองคำแท่งนะครับเจอพิษค่าเงินบาทเล่นงานนะครับเรียกได้ว่าขาดทุนกันเยอะทีเดียวถ้าเล่นตามแผนที่ผมให้ไว้เมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยคิดว่าค่าเงินบาทก็คงไม่มีผลอะไรนะครับเพราะว่ามันก็ไปเข้าตามเกณฑ์ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ ข้อที่สองนะครับอาทิตย์นี้นะครับกรอบทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับจะวิ่งในกรอบราคา สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ถึง สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทนะครับย้ำนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ถึง สองพันแปด สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทนะครับทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับทองคำเนี่ยจะวิ่งต่อกันยาวๆข้างนั้นเลย ข้อที่สามครับ ใครรอซื้อของถูกนะครับให้รอซื้อบายนะครับที่ราคา สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ แล้วก็ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับทั้งสามจุดนี้เป็นจุดเด้ง rebound ข้อที่สี่นะครับแต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยทะลุราคา สองหมื่นแปดพันห้าสิบ บาทขึ้นไปได้นะครับเปิดซื้อตามขึ้นไปได้เลยนะครับโอกาสที่ทองคำเนี่ยจะขึ้นไปถึงราคา สองหมื่นแปดพันสองร้อย กับ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทเนี่ยคงไม่ยากเท่าไหร่ ข้อที่ห้าครับถ้าเกิดเกมพลิกนะครับทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่าราคา สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทลงมาได้นะครับให้เปิดขาย sell ตามน้ำลงไปเลยนะครับเป้าหมายกำไรครับอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ถึง สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ บาท หรืออาจจะต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับ ข้อที่หกนะครับสำหรับนักลงทุนทองคำแท่งออนไลน์นะครับไม่ต้องกังวลเรื่องค่าเงินบาทนะครับ มันแข็งได้ก็อ่อนได้นะครับฉะนั้นแล้วครับเล่นตามแผนที่ให้เอาไว้นะครับก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับรู้จุดเปิดเข้าซื้อรู้จุดเปิดเข้าขายรู้จุดปิดทำกำไรแค่นี้ก็คงเพียงพอแล้วสำหรับนักลงทุนทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับฝากไว้แค่นี้ครับถ้าเกิดไม่เปลี่ยนแปลงครับเจอกันใหม่ในวันช่วงวันพุธหรือไม่ก็วันพฤหัสนะครับยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ